สวัสดีครับผมอยู่พี่อาร์มตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Stick War Legacy นะครับ นี่เรามากันใกล้จะถึงวันคริสต์มาสแล้วนะครับเนี่ย อีกไม่นานอีกประมาณ สอง สัปดาห์ สัปดาห์หนึ่งสองสัปดาห์ก็จะถึงคริสต์มาสแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาลุยภารกิจที่ สี่ห้าห้า แล้วก็ สี่ห้าหก นะครับ ภารกิจที่ สี่ร้อยห้าสิบห้า นะครับ เอาชีวิตรอดข้ามคืนเจอกับ Dead มากมาย เจอกับ Mega Toxic Dead และ Spearton Dead นะครับ control unit ได้ทุกรูปแบบ แน่นอนว่าต้องใช้เป็นอาชิดอนนำทัพนะครับ แต่ว่าเราเล่นแบบไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินก่อน ถ้าแพ้ค่อยว่ากัน ก็ควรจะเริ่มจากการเอา Sword ไปจูเขานะครับ แล้วเราก็เก็บแร่กันช่ำๆก่อน อยากรู้จังว่าเขาจะมาตอนไหน เราแค่เอาชีวิตรอดใช่ไหม ไม่จำเป็นต้องฆ่าเขาหมด เพียงแค่เอาชีวิตรอดครับ ต้องมีคนเก็บแร่สักกี่คนดี จริงๆ อยากจะเอาเป็นอาชิดอนนำทัพ damage หลักคืออาชิดอน เพราะฉะนั้นไม่ต้องมีคนเก็บแร่เยอะๆก็ได้มั้งครับ เพราะอาชิดอนนี่ก็ใช้เวลาสร้างนานอยู่นะ มีกันหกคนก็น่าจะเก็บแร่ได้เพียงพอ น่าจะไวมากพอไม่ต้องน่าจะถึงแปด มากันช้ามากครับ อืม เราจะต้องเจอกับ Spearton เนาะ Spearton ซอมบี้นะครับ แต่ว่าเราน่าจะเอาชนะตรงนี้ได้ง่ายๆ เราก็สร้างเป็นอาชิดอนเยอะๆครับ เขาเดินมาช้านะครับ นั่นก็หมายความว่าเปิดโอกาสให้เรายัดหน้ายัดหัว โชว์ไม่บอกว่าจะมี Poacher มานะครับ เพราะฉะนั้นพี่อาร์มก็จะคิดว่า Poacher ไม่มานะครับ ผีพุ่งอะไรเงี้ยไม่มา เราก็จะมีอาชิดอนคอยยิงตัดเลือดให้นะครับ ส่วนเรารอลาดครับ แบบนี้มาแล้วครับ Spearton ซอมบี้ซึ่งแน่นอนว่าเราจะให้เขาหันหลังครับ เราก็สั่งมาโจมตีครับ นี่ขึ้นขึ้นลงลงอยู่อย่างนี้ ให้เขางง ให้เขางงกับชีวิต เอออย่าอย่าอย่าหันหลังหันหลังหันหลัง นั่นแหละ จริงๆเราสามารถที่จะดันเขากลับมาแบบนี้ได้นะครับ โอ้โหผีปลาพิษมาแล้ว ต้องพิษด้วยนะ เพราะว่ามีสองคนนะครับสองตัวนะครับ ถ้ามาตัวเดียวไม่ต้องเติม S ครับ ไม่ต้องมีเสียง อะไรกันเนี่ย ภาษาไทยไม่ใช่ภาษาอังกฤษจะมาทรงมาสื่ออะไรครับผีอาพิษมาแล้วครับ คนที่สามตัวที่สามครับ เออ ถ้าเกิดมากันแค่นี้เราน่าจะสามารถชนะได้แบบง่ายดายโอเค ทั้งฝั่ง Spearton ซอมบี้ก็ไม่ได้ทำให้เราหวาดกลัวอะไรครับ ถึงแม้ว่าจะมากันเยอะ แต่ถ้าโดนโจมตีจากข้างหลัง damage ก็คูณสอง โดนทีละสามสิบสอง ก็ตึงกันอยู่ เยี่ยมครับ โอ้โหผีปลาพิษตัวนั้นเดินไวมาก อย่าพี่อย่าวิ่งอย่าเดินอะไรไวขนาดนั้นล่ะ เราตั้งรับไม่ทัน ยิงธนูไม่ทันครับ ก็อย่าลืมว่าต้องสร้างอาชิดอนด้วยนะ อย่าลืมนะครับ จริงๆก็น่าจะเอาเป็น Spearton นะครับ Spearton ยืน block damage อะไรเงี้ย โอ้โหพี่พี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ผีพิษเนี่ยเราไม่สามารถจะติดตัวเขาได้นะครับ ติดตัวแล้วเขาก็ยังปาได้อยู่นะครับ มาแล้วครับ Group of Mega Toxic Dead ครับอืมทำไงดีถอยก่อน ถอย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 เลยถอยเลยมันต้องสู้มันต้องสู้ เพราะว่าเราเพิ่งสร้างซอสวาดเสร็จนะครับ เราจะเอาซอสวาดเขาดึงเขากลับบ้านไปก่อน โอเคมา มาหาเราเนี่ย โอ้โห แล้วเราจะไหวไหมเนี่ย เออ มาเนี่ย เออ นั่นแหละ ดันเขากลับบ้านแบบนี้ครับ กลับกันยาวๆครับ บอกเลยว่าฝั่งเรานั้นได้ยิงสบายๆแบบฟรีๆแน่นอน ยืนอยู่ตรงนี้แหละโอ้ โดนล้อมหน้าล้อมหลังทำไงครับ ก็ถอยสิครับ รออะไร จุกมันอย่างนี้ก็ได้ ทำยังไงก็ได้ให้เขาดักอยู่หน้าบ้านอย่างเงี้ยนะครับ ย้ายเขาโอ้โห อะไรกันเนี่ย ตายไปแล้วครับ โอเค ถอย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 มันโดนพิษโดนผีปลาพิษ ยิงกระสุนอัดหน้าปากระสุนอัดหน้าอยู่นะ mega ผีปลาพิษ จริงๆให้ Castle Archidon รับศึกก็ได้นะครับ แต่ว่าเราจะไม่ทำอย่างนั้น โอ้เขาตามเราไม่ดูมันตามเรามา โอ้ group of Mega Spearton ก็มาเหรอ พวก mega ทั้งหลายนี่มากันเพียบเลยนะครับ ส่วนเราจูครับ จูอยู่อย่างนี้แหละ ขึ้นบนลงล่างอยู่อย่างนี้ครับ อือหือ เต็มหน้าครับ พี่ก็ช่างโหดร้ายดุร้ายกับเราเหลือเกิน ถอย โอ้ Archidon เราตายไปตั้งคนหนึ่งไง มาเนี่ยเขาก็จะตามมาตีเรานะครับ ส่วนเราสั่งโจมตีครับผม ขณะจูกันอยู่ตรงนี้เราไม่รู้นะครับว่าที่บ้านเราจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เราแค่ นำกองเราไม่ใช่เราแค่ล่อกองกำลังให้เขามาโจมตีเรา หันหลังให้ Archidon ของเราเท่านั้นก็น่าจะเพียงพอแล้วอู้อู้หันหลังหันหน้าเลยครับ พี่ผีปลาพิษเขาปาใส่เราใหญ่เลยครับ อืมไม่รอด แต่ไม่เป็นไร เรากำลังจะได้ Spearton เอ้ยไม่ใช่ Spearton Swordsward มาอีกคนนึงนะครับ เพื่อที่จะเอามาจุกนั่นเอง แล้วทำไมกว่าจะข้ามคืนเนี่ยมันนานเหลือเกิน มันนานเกินไปแล้วนะ นานขนาดนี้ นานอะไรขนาดนั้น เมื่อไหร่จะข้ามคืน ต้องฆ่าให้หมดหรอ ไม่ใช่แค่ข้ามคืนหรือไง เอาละแต่จะยังไงก็แล้วแต่ครับ ตอนนี้เราก็ จูเขาอยู่นะ ถ้าโจมตีจากด้านหน้ามันประมาณสิบ damage ถ้าโจมตีจากด้านหลังประมาณสามสิบสอง ถ้าโดนหัวก็หกสิบสี่ มันไม่ใช่เอาชีวิตรอดข้ามคืนครับ มันคือกวาดล้างกองกำลังของศัตรู ก็ไม่เป็นไร พี่อามว่าน่าจะสบายๆนะครับ ถือว่าเป็นภารกิจซุปเปอร์จูกนั่นเอง จริงๆ ถ้าขี้เกียจจูนะครับ เอาเป็น Spearton มาก็ได้นะครับ Spearton ธรรมดา versus Spearton ซอมบี้อะนะ ให้โจมตีจากข้างหลังก็โดนทีละยี่สิบรัวๆ แต่ถ้าโจมตีจากข้างหน้ามันก็จะอยู่ประมาณเท่าไหร่สิบนะครับ ไอ้สามสิบสองนั่นคือโดนหัวใช่ไหม โจมตีจากข้างหลังมันไม่โดนหัวครับแต่โจมตีจากข้างหน้ามันโดนหัวครับ เอางั้นโจมตีจากข้างหน้าสิครับ อ๋อ Mega Spearton dead เนี่ย มันโดนโจมตีหัวง่ายเหรออ้าวเราก็ไม่รู้ครับ ใครจะไปรู้ มานี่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 เออ นั่นแหละ โอ้โห ถึงกันล้ม ถึงกันร่วง อ๋อ ต้องลงล่างนิดนึง ลงล่างนิดนึง เออ นี่ลงล่างนิดนึงครับ หัวเน้นๆครับ มันก็ไม่เน้นเท่าไหร่นะ บางทีก็มีสามสิบสอง สามสิบบ้าง สามสิบสองบ้างนะครับ สรุปแล้วมันข้างหน้าหรือข้างหลังดีกว่า อ๋อ แล้วแต่ครับ แล้วแต่ แล้วแต่ บางทีมันก็โดนหน้าโดนหลังว่ากันไป อืม โอเค แต่โดนโจมตีจากข้างหน้าน่าจะดีกว่านะครับ ไปเรียบร้อยครับ สี่ร้อยห้าสิบห้า ผ่านแปดนาทีสามสิบห้า วินาที ถ้าอัพมาก็เร็วขึ้นแน่นอน ต่อไปก็ภารกิจที่ สี่ร้อยห้าสิบหก นะครับ ภารกิจที่ สี่ร้อยห้าสิบหก โกลัสนะครับ เจอกับสกินน้ำแข็งนะครับ แล้วก็พิเศษตรงที่ว่าเราจะได้เจอกับกราเซียสอิลิทอาชิดอนนะครับ เป็นธนูน้ำแข็งขั้นสุดยอด โอเค ไม่เอาไม่ซื้อไม่สกิน ลองดูครับ โอเคครับผมทำลายรูปปั้นศัตรู เอ่อฝั่งเขาฝั่งเขามาแบบนี้โอเคครับของเขามาเป็นอาร์ชิดอนนะครับไม่รู้ว่าฝั่งเขาจะมี unit พิเศษอะไรมาไหมนะครับเรากลับนิดนึงถอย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 ให้เรานำหน้าเพราะเราจะจุกโอ้ยจุกอะไรครับโดนเต็มๆครับเมื่อกี้นี้ เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่ยิงผมนี่ยิงผมยิงผมยิงผมอ่างั้นเราก็อย่างนี้ไปก่อนนะครับเราก็ดันเขาติดตัวเขาไว้เราไปฆ่าที่หน้าบ้านดีกว่าครับเพราะตอนนี้เราก็ได้สร้าง ซอฟต์วาร์ดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเราอยู่หน้าบ้านเขาเขาจะทำอะไรเราไม่ได้แบบนี้เออนั่นแหละ กลับบ้านเลยครับ เขากลับเรากลับบ้านครับโอ้โหโดนเต็มๆครับทีนี้เราจุกเราจุกแบบนี้ไปก่อนนะครับ เขามาแล้วครับเขามีเป็นอาชิดอนเพียบๆโอ้โหจุกไม่ไหว อือหือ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 ติดตัวติดตัวติดตัวไว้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  อย่าให้มันได้มีโอกาสยิง มันก็ยังได้มีโอกาสยิงอยู่ได้ถอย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 เขาจะบุกมาถึงหน้าบ้านเราไหมครับเดี๋ยวพี่ยามลองดูนะบุกมาถึงหน้าบ้านเราเว้ยนายไม่รอดแน่เพื่อน เออถึงจะเป็น elite ก็เถอะโหยิงแรงมากส่วนเราครับพอเขาชุดนี้เขาตายเราจะไปเลยครับออกไปป่วนเขาครับโดยที่มีเราวิ่งนำหน้าไปก่อนไม่มีทางโดนหรอก เพราะว่าเราจุกซุปเปอร์จุก โอ้โหไม่โดนอะไรโดนเต็มๆอยู่นั่นพี่อาร์มพยายามจะใช้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าคลื่นมนุษย์นะครับในการเข้าไปโจมตีเขาพยายามที่จะแบบว่าไปกันหลายๆคนธนูเขาจะได้ยิงเราไม่ทันนะครับมาแล้วครับโอ้โหโดนหน้าโดนหลังยื้อเอาไว้ ยื้อเอาไว้นั่นแหละเพื่อนสู้ๆ ให้กองกำลังเราฆ่าคนเก็บแร่เขาได้เยอะๆครับอย่างนี้ก็ได้ครับ โอเคกลับบ้านเลยส่วนคนนี้ของเรา ทำเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมครับยื้อเอาไว้ โอเค เขากลับบ้านครับเรากลับบ้างเล่นประมาณนี้ก็ได้นะครับ เขามีแต่อาชิดอนเหรอถ้าอย่างนั้นเราจะสบายมากนะครับพี่อาไม่ยอมให้เขาเก็บแร่แล้วมาอยู่ตรงหน้าบ้านนั่นแหละสบายครับผมอย่าพึ่งเราจะอย่าพึ่งมาโจมตีนะ เราจะฆ่า นักธนูเขาให้ได้ก่อนครับนักธนูหนึ่งคนเท่ากับสามร้อยตอนนี้พี่ยามจะไม่สร้าง ซอสวาดแล้วนะพี่ยามจะสร้างเป็นนักธนูไปเลย ไม่ใช่นักธนูเป็นจอมเวทเลยนะครับโอเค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 นักธนูก็ตายหมด ตีตีนั่นแหละ แล้วพี่อาร์มก็จะอยู่ประมาณนี้เขายิงเราไม่โดนหรอกครับ ขึ้นบนลงล่างตรงนี้โอเค นี่พี่อาร์มก็จุกจนเมื่อยแล้วดูธนูครับดูธนูปักพื้นตรงนี้ครับแบบเยอะมากเตรียมจบเกมครับเราไม่ต้องทำอะไรแล้วไม่มีอะไรที่เราต้องทำแล้วนะครับเตรียมจบเกมได้แล้วอ่ะยิงเรามาเลยเราไม่จุกอันนี้ไม่จำเป็นต้องจุกแต่ว่าจะทางที่ดีนะครับเอาเป็นมินเนี่ยนไปจุกดีกว่านี่กันเอาไว้นักธนูเขาจะออกมาเขาทำอะไรเราไม่ได้เพราะว่าเรายืนบล็อกไว้นะครับโอ้โหไม่ได้อะไรครับเนี่ยโอ้โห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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พี่ก็ตึงเกินไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าไปฆ่าคนเก็บแร่ ฆ่านักนู ต้องฆ่านักนูให้ได้บึ้ม บึ้มบึ้มบึ้มและบึ้มโอ้โหเกือบแพ้เกือบพลิกเกม ว่าแล้วนักธนูก็ต้องออกมาเยอะโอเคเกือบแพ้ครับซอสหวาที่เก็บสะสมไว้ตายหมด เหลือนักธนูไอ้เหลือจอมเวทที่เราสร้างไว้สี่คนดีที่เราแบบว่าเอาจอมเวทไปไล่บึ้มนักธนูเขาได้นะครับจอมเวทเรามัวแต่ไปบึ้มไอ้คนเก็บแร่ซึ่งไม่มีประโยชน์โอเคเรียบร้อยครับหกนาทีสามสิบแปดวินาทีก็ถือว่ายังช้านะครับจริงๆเราน่าจะเล่นได้เร็วกว่านี้แต่ไม่เป็นไรเพียงเท่านี้ภารกิจที่ สี่ห้าหก ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราสำหรับวันนี้พี่อาร์มเมอร์และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ